สวัสดีครับ ผมโชติชัยจิรวัฒน์ถาวรนะครับ ผู้จัดการฝ่ายขาย ธุรกิจ Non Motor ของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ คราวที่แล้วนะครับเราคุยไปแล้วนะครับเรื่องความรู้พื้นฐานในส่วนของการทำประกันอัคคีภัยนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ เวลาการที่เราจะเอ่อเข้าไปเช็คเบี้ยอัคคีภัยในหน้าเว็บไซต์ ซึ่งเป็นเบี้ยแพ็กเกจเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ เริ่มต้น เราไปที่หน้าเว็บของศรีกรุงก่อนนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ศรีกรุงโบรกเกอร์ นะครับ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเราจะต้องการไปดูแพ็กเกจของเบี้ยประกันอัคคีภัยเนี่ย ก็เข้าไปที่สินค้าและเบี้ยประกันภัย ด้านซ้ายมือนะครับ จะมีในส่วนของงานประกันอัคคีภัยหรือไฟนะครับ ถ้าต้องการงานประเภทอื่นๆ ก็สามารถจะเข้าไปดูได้ครับ ตั้งแต่ พี เอ ที เอ สุขภาพขนส่งเบ็ดเตล็ดนะครับ แล้วก็เอกสารต่างๆ ในวันนี้นะครับ เราจะสาธิตในเรื่องของตัวไฟนะครับ ก็เข้าไปดูในส่วนของประกันอัคคีภัย ด้านบนนะครับ เรามีการจัดอันดับไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ค่อยเอ่อได้ขายงานประกันอัคคีภัยนะครับ เราก็จะมีบอกคร่าวๆเป็น guideline ให้นะครับ ว่าบริษัทไหนน่าสนใจบ้าง เราก็จะแยกประเภทให้ครับ อัคคีภัยบ้านที่อยู่อาศัยคอนกรีตล้วนมีบริษัทไหนบ้าง หนึ่ง สอง สาม นะครับ ด้านขวามือก็จะบอกครับว่า เอ่อ จุดแข็งหรือจุดดีของมันจุดเด่นของมันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ จะมีตารางเปรียบเทียบให้นะครับ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์เข้าไปดูได้นะครับ ว่า พอเข้าไปดูแล้ว ในแต่ละบริษัทที่เราเลือกมาเนี่ย ความคุ้มครอง เป็นยังไงบ้างนะครับ ด้านล่างลงมาก็จะเป็นประเภทอื่นๆนะครับ อย่างเช่น อัคคีภัยบ้านที่อยู่อาศัยครึ่งตึกครึ่งไม้นะครับ รวมไปถึงอัคคีภัยธุรกิจร้านค้าทั่วไปนะครับ ส่วนรายชื่อบริษัทด้านล่างทั้งหมดเนี่ยเราแยกไว้ให้แล้วครับ ทั้งหมด บริษัททั้งหมดที่มีอยู่ในนี้นะครับ ก็คือมีแพ็กเกจอัคคีภัยทั้งหมดเราสามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็นของกรุงเทพประกันภัย เราก็เข้าไปเลือกกรุงเทพประกันภัย ในส่วนของตัวกรุงเทพประกันภัยเองนะครับ ก็จะมีแพ็กเกจบอกอยู่ครับว่ามีแพ็กเกจอะไรบ้าง ที่เป็นในส่วนของอัคคีภัย ก็จะมีตั้งแต่อัคคีภัยโครงการรักบ้านอยู่อาศัย อัคคีภัยโครงการรักบ้านสรรพภัย อัคคีภัยสำหรับร้านค้า อัคคีภัยสำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี อัคคีภัยสำหรับชาวบ้านก็แล้วแต่เลยครับ ถ้า ในแต่ละแพ็กเกจมันมีดอกจันอยู่ด้านหลังนะครับ ว่าเป็นงานเบ็ดเตล็ด อันนี้หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเราต้องไปดูครับว่าในตารางค่า ผลตอบแทนต่างๆเนี่ยจะไปอยู่ในส่วนของงานเบ็ดเตล็ด แต่ถ้าไม่มีนะครับ ก็จะไปอยู่ในส่วนของไฟนั่นเอง ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ ถ้าเป็นบ้านที่อยู่อาศัยทั่วไปเนี่ยจะเป็นอัคคีภัยโครงการรักบ้านอยู่อาศัย แล้วก็เข้าไปเลือกแพ็กเกจนี้ หน้าตาของแพ็กเกจก็จะออกมาครับ ด้านบนนะครับในแพ็กเกจบอกไปแล้วนะครับ มันจะเป็นทรัพย์สินที่ให้ความคุ้มครองนะครับ ว่ามีอะไรบ้างแต่ตัวสิ่งปลูกสร้างทรัพย์สินที่เป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆนะครับ ก็ไปดูรายละเอียดกันเอา ส่วนในเรื่องของความคุ้มครองมาตรฐาน เขาก็จะมีมาให้เลยครับว่าภัยมาตรฐาน หก ตัวของอัคคีภัยสำหรับที่อยู่อาศัยมีอะไรบ้าง ไฟไหม้ฟ้าผ่าภัยระเบิด ยวดยานพาหนะอากาศยานรวมถึงอันภัยเนื่องจากน้ำ แล้วก็จะมีภัยเพิ่มเติมอื่นๆนะครับที่เขากำหนดเพิ่มเติมมาให้ในแพ็กเกจ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะได้ภัยเพิ่มในสิ่งพวกนี้ด้วย คือไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อตรงภัยมาตรฐานอย่างเดียวก็อย่างเดียวมันก็จะครอบคลุมให้ทั้งหมดตามที่เขาเขากำหนดมาให้นะครับ เราก็ไปเลือกดูแล้วว่าตรงกับความต้องการของลูกค้าหรือเปล่า จะมีในเรื่องของตัวความคุ้มครองเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็ไปดูรายละเอียดเอา คราวนี้ผมก็จะเอ่อมาแนะนำให้ดูนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตัวตารางเบี้ยนิดนึงนะครับ ว่าถ้าลูกค้าจะทำทุนประกันภัยเท่านี้ตกแล้ว ถ้าเป็นของกรุงเทพเบี้ยอยู่ที่เท่าไหร่ มันก็จะมีตารางบอกอยู่ครับ วิธีการดูง่ายๆนะครับ ทุนประกันภัยอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ไล่ตั้งแต่ ห้าแสนหนึ่งล้านจนไปถึง สิบ ล้านนะครับ มีบอกอยู่ครับซื้อ หนึ่ง ปี สอง ปีจนไปถึง สิบ ปี ซึ่งเท่าที่ผมดูมาเนี่ยน่าจะสูงสุดแล้วนะฮะ สิบ ปีทำครั้งเดียวอยู่ได้นานถึง สิบ ปีนะครับ เพราะว่าประกันอัคคีภัยเนี่ย เอ่อ ต้องบอกว่ายิ่งซื้อปีเยอะยิ่งถูกลงนะครับ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าอย่างเช่นในกรณีถ้าเกิดซื้อปีเดียว เบี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อ สอง ปี สอง ปี เบี้ยจากที่จะต้องจ่าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คูณสอง คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแพ็กเกจมันจะมีส่วนลดให้ก็คืออยู่แค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจะประหยัดเบี้ยไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น สาม ปีแทนที่จะจ่าย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะจ่ายเหลือแค่ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันก็จะลดลงไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดจะแนะนำลูกค้าผมแนะนำอยากจะให้ขายอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า ปีนะครับ เนื่องจากว่าตัวเบี้ยมันก็เยอะขึ้นด้วย แล้วก็ลูกค้าส่วนตัวแล้วลูกค้าก็จะได้เบี้ยที่ถูกลงและไม่จำเป็นที่ต้องมาทำทุกปีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะไปทำหกปี เจ็ดปี แปดปี เก้าปี สิบปีเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะนานเกินไป อัตราก่อสร้างเรทก่อสร้างมันจะขึ้นทุกๆปีนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าทำครั้งเดียว สิบ ปีเลยเนี่ย ถึงเวลา สิบ ปีข้างหน้าปุ๊บเนี่ย อัตราเรทก่อสร้างมันอาจจะสูงกว่าทุนประกันที่ภัยที่เราทำเอาไว้ ดังนั้นมันจะเกิดการ under insure และเดี๋ยวจะมีปัญหาเวลาถ้าเกิดสมมุติว่า เอ่อ มีความเสียหายเกิดเพลิงไหม้ตอนช่วงปีที่ แปด ปีที่ เก้า ปีที่สิบ เพราะฉะนั้นผมอยากจะถ้าจะแนะนำอยากจะให้ลูกค้าทำประมาณสัก สาม ปีถึง ห้า ปีเท่านั้นพอนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่ากรณีลูกค้าบ้านหลังละ ห้า ล้านนะครับ ทำหนึ่งปีนะครับ ก็จะอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยสี่สิบหก บาท ทำสองปีก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ทำสามปีก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบห้า บาทนั่นเอง เบี้ยตรงนี้เวลาเราดูแพ็กเกจเราต้องดูด้วยนะครับ ว่าเบี้ยพวกนี้รวมภาษีเอ่อรวมภาษีอากรแล้วหรือยัง มันก็จะมีบอกอยู่ด้านล่างครับ ด้านล่างเขาก็จะระบุไว้ว่า เบี้ยที่แสดงไว้ได้รวม ภาษีมูลค่าเพิ่มและอากรสแตมป์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถใช้เบี้ยเบี้ยนี้ในการ เสนอให้กับลูกค้าได้เลย คราวนี้เนี่ยในกรณีถ้าเกิดสมมติทุนประกันภัยมันอาจจะเป็นไม่ได้เป๊ะอย่างอย่างอย่างที่เขากำหนดมาให้ในตารางนะครับอย่างเช่น ห้าแสนห้าหมื่น ห้าแสนหกหมื่น ห้าแสนเจ็ดหมื่น หรืออะไรก็แล้วแต่ ก็สามารถทำได้โดยการที่เอาไปคูณกับตัวอัตรา ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ พอไปคูณกับ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ เสร็จปุ๊บเนี่ยจะได้เบี้ยออกมาซึ่งเบี้ยอันนั้นคือเบี้ยที่ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็อากรนะครับดังนั้นก็จะต้องเอาไปบวกภาษีมูลค่าเพิ่มและอากรเพิ่มเข้าไป ถ้าตัวแทนท่านใด สมาชิกท่านท่านไหนสามารถทำได้ก็ก็สามารถแปลงได้ตามนั้นเลยแต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็อาจจะปรึกษาน้องๆสมาชิกที่สาเอ่อ น้องๆที่สาขาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการคำนวณอย่างง่ายๆนะครับในของเบี้ยแพ็กเกจสามารถที่จะคำนวณเองได้ นะครับ คราวนี้มีอีกบริษัทหนึ่งที่ผมจะนำเสนอนั่นก็คือบริษัทของ Allianz ซี พี นะครับ ซึ่งบริษัท Allianz ซี พี ต้องบอกว่าความคุ้มครองของเขาค่อนข้างหลากหลาย นะครับรายละเอียดในการคำนวณเบี้ยแพ็กเกจก็ค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับแต่เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าหน้าตาของแพ็กเกจเขาเป็นยังไงก่อนถ้าเกิดจะเป็นบ้านที่อยู่อาศัยทั่วไปก็จะเป็นในส่วนของตัว My Happy Home นะครับ ตัว My Happy Home ที่ว่านี้ นะครับเอ่อก็จะบอกมาครับมันจะมีตารางหลักอยู่ด้านบนก่อนนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับความคุ้มครองหลักมีอะไรบ้างความสูญเสียความเสียหายต่อทรัพย์สินที่เอาประกันภัยค่าเช่าสำหรับพักอาศัยชั่วคราวความเสียหายต่อทรัพย์สินส่วนบุคคลภายในสิ่งปลูกสร้าง นะครับไล่ลงมาเรื่อยๆเลยครับ ซึ่งเขาบอกว่าในตารางหลักเนี่ย กับความคุ้มครองนี้ทั้งหมดเนี่ยเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทต่อปี รวมภาษีและอากรแล้วนะครับเจ็ดร้อยบาทต่อปีที่เขาว่ากลับขึ้นไปดูใหม่ครับทุนประกันอยู่ที่ ห้าแสน บาท ทุนประกันอยู่ที่ ห้าแสน บาทนะครับแปลว่าถ้าเกิดว่าบ้านเราหลังละ ห้าแสน บาทแน่นอนครับเอาแค่ความคุ้มครองหลักแค่นี้เบี้ยอยู่ที่เจ็ดร้อยแต่ ถ้าเกิดทุนประกันภัยของเรามากกว่านั้นนะครับอย่างเช่นบ้านหลังละห้าล้าน เบี้ยจะอยู่ที่เท่าไหร่วิธีการคำนวณง่ายๆก็คือเขาบอกว่าค่าเบี้ยประกันภัย หนึ่งร้อยยี่สิบบาท นะครับเพิ่มขึ้นต่อทุนประกันภัยทุกๆ หนึ่งแสน บาท ตัวนี้นะครับด้านล่าง เพราะฉะนั้นหมายความว่าไงครับเพราะฉะนั้น ห้าแสน บาทแรกคือเจ็ดร้อยบาทเราจะหายังไงครับสี่ล้านห้าที่เหลือเบี้ยกี่บาทก็คือเอาสี่สิบห้า คูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เอาสี่ สี่สิบห้า สี่สิบห้า มาจากไหนครับ สี่สิบห้า มาจาก สี่ล้านห้า หารด้วย หนึ่งแสน ก่อน หารด้วย หนึ่งแสน ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะได้ เอ่อ เท่ากับ สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็เอา สี่สิบห้า มาคูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดังนั้นเบี้ยที่เพิ่มขึ้นมาที่จะต้องชำระเพิ่มก็คือ สี่สิบห้า คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับ ห้าพันสี่ร้อย ห้าพันสี่ร้อย นี่คือทุนอีก สี่แสนห้าหมื่น อย่าลืมมาบวกกับกับตัว เจ็ดร้อย เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นจะเป็น ห้าพันสี่ร้อย บวก เจ็ดร้อย จะเท่ากับ หกพันหนึ่งร้อย บาท นี่คือความคุ้มครองหลักของทุนประกันภัย ห้า ล้านนะครับ ยังไม่เพียงเท่านั้นครับ พอเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัว เอ่อ ตาราง ภัยเพิ่มนะครับ อย่างเช่นภัยต่อเครื่องใช้ไฟฟ้า การประกันโจรกรรมนะครับ ความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นด้านล่างนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ให้ สาม แผนคือ My Happy Home หนึ่ง My Happy Home สอง และ My Happy Home สาม ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยครับว่าเราอยากจะให้ความคุ้มครองมากน้อยขนาดไหน เบี้ยก็จะตาม แพ็กเกจนั้นขึ้นไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ากรณีนี้เราเลือก Happy Home สอง ก็จะเพิ่มไปอีก เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเราเลือก Happy Home หนึ่ง เบี้ยก็จะเพิ่มไปอีก สี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ถ้าเกิดเป็น Happy Home สาม ก็จะเพิ่มไปอีก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตามตารางด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็ไปบวกกับตัว หกพันหนึ่งร้อย เมื่อกี้นี้ ไม่เพียงเท่านั้นครับ ยังมีในเรื่องของตัวการประกันน้ำท่วมอีกนะครับ ซึ่งเขาก็กำหนดมาว่าถ้าจะซื้อประกันน้ำท่วมได้ไหมได้ นะครับ แต่ไม่สามารถซื้อได้เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันภัย และสูงสุดได้ไม่เกิน สองล้านบาท นั่นแปลว่าอะไรครับ นั่นแปลว่าถ้าทุนประกันภัยเราเมื่อกี้อยู่ที่ ห้า ล้าน นะครับ ห้ามซื้อเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ห้า ล้าน จะตกอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น จะตกอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น เพราะฉะนั้นเราสามารถซื้อทุนน้ำท่วมได้อยู่อีก ที่ สองแสนห้าหมื่น ถ้าลูกค้าสนใจที่จะซื้อ นะครับ เบี้ยเขาก็บอกไว้ว่าเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาท สูงสุด หนึ่งพัน บาท ในกรณีที่ สูงกว่า สองแสน คิดเบี้ยประกันเพิ่ม ยี่สิบห้า บาท ในทุกๆ ห้าหมื่น บาท เมื่อกี้ สองแสนห้าหมื่น แปลว่า สองแสนห้าหมื่น หนึ่งร้อย ถ้า สองแสนห้าหมื่น หนึ่งร้อย อ่า ถ้าเกิด สองแสน เท่ากับ หนึ่งร้อย เพิ่มมาอีก ห้า ห้าหมื่น อีก ยี่สิบห้า บาท เพราะฉะนั้นจะต้องชำระเบี้ยเพิ่มสำหรับประกันน้ำท่วมอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมพูดได้เลยครับว่าค่อนข้างที่จะลำบากในการคิดคำนวณเบี้ยเอง มันค่อนข้างที่จะยากนะครับ ดังนั้น มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นครับสำหรับ Allianz ซี ไอ พี เราไปที่หน้าเอเจนต์ของเราเลยครับ หน้าแรกของศรีกรุงนะครับ แล้วก็ เข้าไปที่หน้า Agent นะครับ ใส่ Username ใส่ Password ก็จะมีโปรแกรมเช็คเบี้ยของ Allianz ซี พี อยู่ นะครับ ด้านขวามือตรงนี้นะครับ เราคลิกเข้าไปเลยครับ พอคลิกเสร็จเราเปิด นะครับ พอเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมี ระบบ เอ่อ มันก็จะมีให้ดาวน์โหลดอยู่นะครับ เราก็ไปดาวน์โหลดไฟล์โปรแกรมนี้มานะครับ เมื่อกี้ที่เราคุยกันไปก็คือตัว Happy Home นะครับ บ้านที่อยู่อาศัย เราก็เลือก Happy Home หลังจากนั้น เราก็เลือกเลยครับว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว บ้านแฝด ทาวน์เฮาส์ คอนโดมิเนียม อพาร์ตเมนต์ เราก็เลือกนะครับ สมมติกรณีที่เป็นบ้านเดี่ยว เราก็เลือกเป็นบ้านเดี่ยว ความคุ้มครอง นะครับ เอ่อ ประเภทสิ่งปลูกสร้าง เขาก็จะให้เลือกครับว่าเป็นประเภทไหน อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับ มีชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นหนึ่งก็คือคอนกรีตล้วน ชั้นสองก็คือครึ่งตึกครึ่งไม้ ชั้นสามก็คือไม้ล้วน Allianz ซี พี รับถึงไม้ล้วนนะครับ ถ้ากรณีนี้เป็นคอนกรีตล้วนนะครับ ชั้นหนึ่ง เราก็เลือกชั้นหนึ่งนะครับ ทุนประกันภัยสำหรับสิ่งปลูกสร้าง สมมุติกรณีนี้อยู่ที่ สี่ล้านนะครับ รวมกับทรัพย์สินภายในบ้านพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับ อีกหนึ่งล้าน ก็จะเป็นห้าล้าน แผนที่ต้องการซื้อเพิ่มมีไหม ถ้ามีใส่เข้าไปไอตัวที่เราบอก Happy Home หนึ่ง Happy Home สอง Happy Home สาม ตัวภัยเพิ่ม เช่นไอตัวภัยเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ในตาราง เมื่อกี้นะครับ ตารางที่สองนะครับ ถ้าเราเลือกตัว Happy Home สอง ก็จะเพิ่มอีก เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ภัยน้ำท่วมถ้าต้องการซื้อเพิ่ม อย่างเช่นเมื่อกี้นี้ สองแสนห้าหมื่น ซื้อได้ถึง สองแสนห้าหมื่น เราก็เลือก สองแสนห้าหมื่น นะครับ ระยะเวลาประกันภัยมีขายถึง สาม ปี ถ้าเป็น Allianz ซี พี มี หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี ถ้าเป็นผมแนะนำก็อยากจะให้แนะนำลูกค้าซื้อที่ สาม ปีนะครับ เพราะว่ามีส่วนลดให้สำหรับลูกค้า แล้วก็ไม่ต้องไม่จำเป็นที่ต้องมานั่งต่อประกันทุกปี ครับ โปรแกรมก็จะคำนวณออกมาให้เลยครับ เบี้ยเท่าไหร่นะครับ เบี้ยรวมแวตแล้วเท่าไหร่ คำนวณให้เสร็จสรรพเลย นะครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับ ถ้าต้องการที่จะออกข้อเสนอออกใบเสนอราคาให้กับลูกค้าเอง ก็เพียงแค่ใส่ชื่อผู้ประกันเข้าไปนะครับ ที่อยู่ที่อยู่สถานที่ประกันนะครับ แล้วกดคลิกด้านขวามือใบเสนอ ราคา Happy Home หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ เรียบร้อย ถ้า ลูกค้าของเรานะครับ เป็นชาวต่างชาติต้องการใบเสนอราคาภาษาอังกฤษ ก็สามารถเลือกภาษาอังกฤษได้ ตามนี้ครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษให้นะครับ แล้วก็ปริ้นออกมาให้กับลูกค้าเท่านั้นเอง นี่ก็คือวิธีการง่ายๆครับในการเช็คเบี้ย แพ็กเกจให้กับลูกค้า แล้วก็รวมไปถึง การออกข้อเสนอออกใบเสนอราคาเองก็สามารถทำได้อย่างง่ายๆเช่นเดียวกัน ถ้าหลังจากนี้นะครับติดปัญหาในเรื่องของการเช็คเบี้ย นะครับ ยังไม่เข้าใจนะครับ ต้องการคำแนะนำก็สามารถติดต่อ น้องๆ Non Motor Center ได้ทุกๆสาขา ของศรีกรุงโบรคเกอร์ทั่วประเทศนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ